นี่
ล่าสุดวันเกิด
อ่ะล่าสุดวันเกิดพี่โฟร์ท
โฟร์ทโฟ
ใช่ครับ
น้องโฟร์ทโฟร์สิบเก้าขวบละ
ร์ท
ใช่ครับ
คุณ เป็นยังไงบ้างอวยพรไปยัง
อวยพรไปแล้วอวยพรให้ของขวัญไปแล้วด้วย
เออ
เออ
เรียบร้อยก็ คนไปร่วมแฮปวันเกิดน้องเยอะมากเลย
เออ
ดีใจครับดีใจเห็นเห็นมีคนรัก
ให้อะไรเขาไป
เอ่อโฟร์ทก็ดีใจครับ
เราอวยพรเขาว่าไงก่อน
เออ
ก็ก็ก็ใช่สิก็ต้องดีใจฮะ
อ่ะเราอวยพรเขาว่าไง
เราอวยพรเขาไปว่ายังไง
อวยพรไปว่ายังไงเหรอ ก็ก็ตามที่เห็นกันใน live stream ในที่นั่นเลยครับ ก็
เออ
เออ
ให้มีงานเยอะๆให้สุขภาพแข็งแรงให้อะไรอย่างงี้ใช่
แล้วมีของให้ไหมเจมส์
มีครับให้ของไปแล้วครับ
ซื้อเป็นอะไรเป็นรถ
รถบ้าน
คือเป็นเอ
คอนโด
เอ่อ
อ
ที่ดิน
จรวดในอวกาศอะไรไม่รู้ไม่บอกไม่บอก
เลอ เออ
เออ
เดี๋ยว ถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
อ่ะเรารู้ได้ไงว่าเขาอยากได้สิ่งนี้ถึงเขาถึงไป
เออ
ไม่รู้ผมอยากซื้อให้ผมก็เลย
ซื้อมาให้ เอา
เออ
นี่คือสิ่งที่เลย
มันคือเป็นของที่เราอยากได้เรารู้สึกว่าเขาก็อยากได้เหมือนกันหรือยังไง
ไม่ก็เป็นของที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะใส่แล้วน่ารักดีก็เลย
อ่าใส่แล้วนะแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่เรา
อ๋อ
แสดงว่าไม่เครื่องประดับกับ
น่ารัก
accessory
เสื้อผ้าอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
เออ พอเถอะเย้ไม่บอก
อ่า
อ่าทำไมอ่ะมันเป็นความลับอ่ะ
ทำไมทำไมไม่อยากเออทำไม
อ่า
ก็เดี๋ยวก็รู้
ไม่เปิด
เดี๋ยวก็รู้
ก็โพสต์โพสต์ไม่
เขาเขาจะใส่โชว์
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขามาบอกเอง
ลงอ่ะ
อ๋
อ่
เออให้เขามาบอก
เหรอ
อ
า
เอง
แล้วซื้อคู่กันปะ
ไม่คู่ไม่คู่
อ่า
อ๋อเหรอ เราอันนึงเขาอันนึงปะ
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
เออ
ให้มากกว่าหนึ่งอย่างใช่ แต่ว่าก็เดี๋ยวให้เขามาเฉลย
เออ
เฮ้ยทำไมเราเปย์ขนาดนั้น
เองแล้วกัน
อ๋อ
น่ะ
เอาก็อันหนึงมันราคาไม่ไม่เยอะไง
อ๋อ
ก็เลยสอง
ซื้ออะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่าแบบเอ้ยเปย์เยอะๆ
ฮะ
ไม่รู้
อย่างเงี้ย
ซื้ออะไรทำไมราคา
ว่านึกว่า
ไม่บอกไม่บอก
ไม่แพง
เออ
แต่คิดนานไหมคิดนานไหมกว่าจะซื้ออันนี้ให้
ไม่นาน
เหรอ
อายุนั่นเออตอนนั้นผมไปช้อปปิ้งกับพี่จุงที่ญี่ปุ่น
เออ
อ่า
เออ
อ่า
นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกจะซื้อให้ตัวเองซื้อให้เขาดีกว่า
อ๋อ
พอไม่ต้องหยุดค่ะ
accessory
เออ
สร้อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
แหวน
แหวน
ฉันรู้รู้
นาฬิกา
เออ
นะว่าเราจะพูดแบบไม่มีอะไร
อ่าสร้อยอะไรประมาณนี้เหรอกำไร
ทำไมกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุดเหรอ
ก็เดี๋ยวให้เขามาพูดเอง
อ่าเดี๋ยวเขามีงานเนาะ
อ๋อเขาจะพูดใช่ไหม
พอพอ
เขาจะพูดใช่ไหม
เออไม่รู้เขา
เออ แล้วเขาถูกใจไหมหลังให้ไป
เออ
ดีครับเขาเขาก็ดีใจ
react เป็นยังไง
ไหนทำท่าซิเขาทำท่ายังไง
ถ้าถ้าเสีย
เออ
ขอบคุณนะเพื่อน
เออ
เออ
ไม่ไม่ก็ดีใจแหละ ดีใจ
อ๋อ
แล้วเขาแกะเลยไหมเขาแกะเลยไหม
เขาเห็นอยู่แล้วมันมันใส่ถุงมา
อ๋อ มันเป็นถุงแบรนด์อยู่แล้วรู้เลย
อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่รู้
อ๋อ ไม่หลุดเลยเหรอ
เออไม่หลุดครับ
เฮ้ยจะไม่หลุดเลย
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะ
อุ้ยทำไมเก่งนะเนี่ย
เออ เก่งนะเดี๋ยวนี้นะ
เก่งนะเนี่ย
เออต่อปากต่อ
แน่นอน
เออ
คำด้วย
เออ
เออเอาห้าสิบเออ
อ่ะพักนี้เป็นไงบ้าง
อืมช่วงนี้อ่ะกลับเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
งาน
ดีครับ
ใช่ไหม
อะไรอะไรนะครับ
อืมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
งาน
ญี่ปุ่น
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นใช่ครับเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเพิ่ง
เออ L L
อืม
กลับมา ก็อันนั้นเป็นแฟนแฟน fan meet fan fest
แฟน เฟส
แฟน
ที่
เออ
เฟสญี่ปุ่น
มีหลายคนเลยหลายคู่เลยสิบแปดคน
อ่า อ่า
เออ
ไปกันกระหน่ำไปเลย
เป็นไงฮะ
สนุกชุลมุนวุ่นวายครับ แต่ก็มีเอ่อพี่ๆอะไรพวกนี้คอยเอ่อย้ำเตือนพวกเราให้เป็นเด็กดีอยู่
เออ
ย้ำเตือน
คอยดึงสติพวกเราเหรอ
ใช่ครับ
เออทำไมมีคนดื้อเหรอ
ใครใครใครอืม ใครดื้อสุด
โฟร์ทครับ
เหรอ
ใช่เปล่า
เอาทำไมทำไมถึงเป็น
ใช่เปล่า
ใช่
ทำไมคิดว่าเขาดื้อสุด
ก็ไม่รู้
เออ
คือโฟนไม่อยู่กับที่เหรอหรือยังไง
ไม่มีใครดื้อทุกคน ทุกคนเป็นเด็กดีแล้วเป็นเด็กน่ารัก
อ๋อ
อ่า
อันนี้พูดเองหรือว่ามีคนการันตี
ชมตัวเอง ชมตัวเองเฉยๆ
แล้วทำไมเจมไม่ควบคุมโฟร์อะฮะ
อ๋อ
หรือเราควบคุมไม่ได้
ฮะ
ทำไมเราไม่ควบคุมเขาเออ
คุมคุมพฤติกรรมเขาได้ไหมเราอ่ะ
ทำไมเหมือนสัตว์เลี้ยง
เฮ้ย
ไม่ใช่ ควบคุมเขาไงเราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้อง
แบบเออแบบเตือนไง
บอก
เตือนได
เตือน
เตือนเออ
เราต้องคอย้สะกิดเฮ้ยเยอะไปเยอะไปอะไรเงี้ย
ไม่ก็เขาก็ดีอยู่แล้วไง ทุกบอกแล้วทุกคนเป็นเด็กดี ทุกคนเชื่อ
อ่
อ่า
ฟัง
อ่า
ไม่ต้องควบคุมอะไร
า
ไม่ต้องอะไรใครกันทั้งนั้นนะครับ
เออ
เพราะหลาย ๆ คนไปรวมกันที่นั่นบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างอะเจมีไนน์
ก็สนุกดีครับสนุกดี
เออ
เพราะว่าไปปกติผมก็ไปกับโฟร์ทอ่ะสองคนแล้วก็ไปกับแก๊งประธาน
อ่า เออ
อันนี้ก็จะเป็นไม่หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ได้ไปพร้อมกับผู้หลาย
อืม
ๆ คนแบบที่สนิทด้วยกันที่อ่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
ก็ดีครับได้ได้ไปเดินเที่ยวได้ไปอะไรกับหลาย ๆ คนครับ
แฟนๆญี่ปุ่นเป็นไงบ้างลูก
อะไรนะครับ
แฟนๆญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
น่ารักครับน่ารักเหมือนเดิมเลยครับ ผมไปญี่ปุ่นหลายรอบแล้ว
เออ
ปีนี้ไปสามสามสี่สี่ห้ารอบ
สามร้อยรอบ
สามร้อยรอบ
เยอะมากก็น่ารักเหมือนเดิมทุกครั้งครับ
เออ
แฟนไทยบินบินตาม
มีโปรเจกต์ไหมเขาทำมีโปรเจกต์อะไรต้อนรับเราที่นู่นไหม
ปกติต้อนรับเหรอ ไม่มีแต่มีไปเอ่อส่งมีไปรับไปส่งที่
อ๋ อ
เอ่อสนามบิน
สนามบินแตกเลยไหมคะ
เออ
อ๋อ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังอยู่สนามบินที่นั่นยังอยู่
เออ เออ
อ่าแล้วแล้ว
ครับ
แฟนๆคนไทยบินตามไปเยอะไหมเจมีไนน์
อ่าใช่แฟนคลับเยอะครับแฟนคลับเยอะ อันนั้นฮอใหญ่เลย ก็
เออ
อืม
สนุกดีครับสนุกดีคล้ายๆ Impact ที่บ้านเรา
เฮ้ยเป็นหมื่นนี่ได้ข่าว
อืม หมื่นห้า
ใช่ใช่
ใช่ไหมประมาณ
ไม่รู้ว่า แต่น่าจะประมาณนั้น น่าจะหมื่น
เออ
เออ
เยอะอยู่นะ
เยอะครับเยอะ
เออ
โทษค่ะ
แล้วตอนนี้ยังได้นอนได้นอนบ้างใช่ไหมพักผ่อนนอนหลับดี
นอนครับนอนทุกวันครับ นอนทุกวันครับ
เออยังขยันทำงานอยู่ไหมลูกชอบทำงานเยอะๆอยู่ไหม
อ่าแล้ว
ผมมาทำงานอยู่เนี่ยครับตอนนี้ครับ
อ่าล่าสุดเรา
เออ
ขยันครับ
ยัง
อยากอยากพักยัง
ยัง
ยังไม่อยากไม่อยาก
อยากพักยังยังไม่อยากนะ โอเค
เออ
งานมาทุกวันมาทุกเวลาได้หมดเลยครับ
อ่ะเรียกงานเรียกงานอีกแล้ว
อ่า
เอ่องานเข้ามา
อ๋อนี่ที่อวยพรอวยพรให้โฟร์ทมีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
โพสล่าสุดล่าสุดเรา
อะไรนะครับ
ที่อวยพรให้โฟร์ทมีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
ใช่อ่ะก็ถ้าโฟนมีงานผมก็มีงาน
อ่ะคนล่าสุดเรา
เออ
เป็นกลยุทธ์ที่ดี
ไปขับรถเฉี่ยวมาอันนี้ยังไงคะ
ขับรถเฉียวมา
เออ
อืม
เออก็ตอนนี้ส่งเข้าอู่แล้วครับกำลังจะได้กลับมาแล้วครับ
อ๋อ
เกิดอะไร
มันมันเกิด
เจิมเหรอ
ขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้นเลย
ไปเจิมที่ไหน พี่พี่เจมส์
อะไรนะครับ
เจิม
ไปเจิมไปเจิม
ไปเจิมที่ไหน
เจิมเจิมที่ไหน
ที่ไหน
What is a germ
เจิมคือ
อ่า
เอ่อ
แบบชนที่ไหน
ชน
ขับเออไปเฉี่ยว
attack ที่ไหน
เบียด
มา
อ๋อ
ประเดิมประเดิมประเดิม
โดนแผลไปโดนแผลมา
แถวแถวอโศกเลยครับ แถวแถวอโศกเลย
เออ
โอ้ตาย
คุณเจมคุณโป๊
มันถนนมันแคบอะเนาะ
แปลไทยแปลไทยอังกฤษไอ้โตเหรอ
คุณเจมีไนน์
ถนนมันแคบ
I'm so sorry I so apologize
This is an extract อะ
เอ่อ attack ที่ไหนคะ
เออผมไม่รู้ แอทแทกที่ไหน
เออ
ที่นั่นแถวแถวอโศกครับแถว
แถวอโศก
ก็คือทางไปกำลังจะไปทำงาน
อ๋อ
กำลังไปทำงานครับ
เหรอ
ว่า
อีกนิดเดียวจะถึงงานแล้วครับ
ตกใจไหมจ๊ะ
เออ
ตกไม่ตกใจครับชินแล้ว
โอ้
ไม่ใช่
แสดงว่าเราเฉี่ยวบ่อยเหรอ
ไม่ชิน ไม่คือ ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผมก็ผิดอะ
เอ้า
เอ้า มันแผลแผลรอบคันเหรอเห
หมายถึง แผลรอบคันเหรอรถ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอหรือ
รถชนนี้
ไม่ใช่ ก็ เออเรียกว่าอุบัติเหตุนิดหน่อย มันมีได้มีได้
เออ
แต่ก็ส่งไปซ่อมแล้วกำลังจะได้กลับแล้วนิดเดียวเฉียดนิดเฉียดนิด
อ๋อ
เออ
เดียว
อันนี้ไม่เสี่ยว
แต่ว่าเราเป็นคนโก๊ะซุ่มซ่ามหรือยังไง เข้าใจซุ่มซ่ามไหมนี่
เข้าใจครับเข้าใจก็ไม่หรอกไม่หรอก
โอเค
อธิบายเลย
ไม่ตอน
เข้าใจ
อธิบายเลยใช่ไหม
กลัวเราไม่เข้าใจ
เออ
เออ
ไม่เออนั่นแหละ
เอ
แต่เป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
ก็เลยจะ มีบ้างเป็นประสบการณ์เนาะ
มีบ้าง ใช่ไม่ไม่อยากมีเยอะครับ
เออ ประกันชั้นหนึ่งเคลมอะ
เออ
อะไรนะครับ
ใช่รถมา
อ๋อ
รถใหม่เสียดายครับเสียดายแต่เดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
อ่
เออ
เออ
า
ประกันก็ใช้คุ้มเลย
เออเออเอาให้คุ้มกับราคาที่ซื้อมา
แบบนี้ต้องระวังมากขึ้นไหมคะพอแบบเฮ้ย
เออก็ระวังมากขึ้นระวังมากขึ้นอยู่แล้วครับ พยายามระวังตลอดอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่อุบัติเหตุเกิดได้ครับ
เออเรากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เออ
อะไรนะครับ
กลัวจะจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆไหม
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ
เออ
เออ
ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
เออ แต่จริงๆคือเจมส์ก็คือเป็นคนมีสติอยู่แล้ว เวลา
มีสติครับมีสติ
ขับรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขับรถดีครับ แต่บางคนก็มาชนผม
อ๋อ
อ๋อ ไม่ได้เกิดจากเรา
ไม่ได้เกิดจากเรา
ใช่ครับ
เออ
เออโฟร์โฟร์เป็นห่วงไหมโฟร์เป็นห่วงไหม
เรื่องของเขาครับ ผมไม่รู้
เอา
เอ้าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ถามเราเลยเหรอ
เราไม่สนใจเขาเลยเหรอเออ
เรา
ไม่ห่วง
เออเรา
เดี๋ยวเรา
เลยเหรอ
ลงคลิปไป
รายงานต้อง
เอา
ทั้งที
รายงานใครคนแรก
ก็เขาจะเป็นห่วงผมก็เรื่องของเขาแต่
อ๋อ
อ๋อ
เออมันมันอยู่ที่เขาที่เขาจะเป็นห่วงผมหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ที่ผมไง
อ่าเอาเขาไม่ถามเหรอ
แล้วเราได้รับความเป็นห่วงจากนั้นไหม
ไม่ได้
อ้าว
อ๋อเขาอาจจะไม่เป็นห่วงเราเพราะคิดว่าเราจัดการสถานการณ์ได้ดี
ใช่เออเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
เออ
เออ
ตอนที่ผมรถชนเขาก็เอาผมขึ้นรถเขาไปเลยไง
อ๋อ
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 แบบนี้นี่เอง
จิ้นเลย
โอ้ยเขามารับเราเลย
สมี
จิ้นไปเลยครับ
โอ้ยยิ่งกว่าอีก
เขามารับเหรอคะหรือมาด้วยกัน
เออ
เออไม่ได้ขิงแต่แค่ ก็ครั้งแรกที่ได้ได้นั่งรถโฟร์
แล้วมันเป็นยังไงความรู้สึก
อ่า
เสียวๆเหมือนกันเสียว
อ้าว
ทำไมเขาขับน่ากลัวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือ
ๆก็ขับรถเร็วอยู่เหมือนกันครับโฟร์
อ๋
เอา
ใช่แต่ก็ดีครับดีดี
อ
มีมือจิกเบาะเลยไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
เออ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นนิดหน่อย
เออ
Fast and Furious
โอ
อ่า
้
อ่ะข้าวข้าว
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
เอามีอะไรอีกอ่ะ
จบแล้วจะเข้าอะไร
มึงจะเข้าอะไร
อ๋อโอเค
อยากได้อะไร อยากได้อะไรบอกน้อง
จะได้อะไรบอกมา
จบเลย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 
มึงจะได้อะไรบอกมา
จบครับ เย้
เออฝากอะไรไหมฝากอะไรไหมขายงานอะไรไหมขาย
อ่า
ฝากงานฝากงาน
งานอะไรไหม
ฝากงานเหรอ
เออ
พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้แถลงข่าวแล้วครับ
อ่า
อ่า
เออ
เธอมีกี่เรื่องปีนี้อ่ะปีหน้าเธอมีกี่เรื่อง
ใช่
ปีหน้ามีเรื่องเดียว
อ่า
เรื่องหนึ่งและเรื่องเดียวก็คือเรื่องเดียวกับโฟร์ทครับ
อ่า
เล่นกับโฟร์ทแล้วก็หลาย
อ๋อ
ๆ คนครับ ก็ฝากด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็
เออ เจอ
เจอ
ติดตาม
กัน
กัน
ติดตามได้ครับใช่เจอกันครับ
อ่า
เออ
แล้วก็มีผลงานเพลงผลงานนู่นนี่ออกมาให้ทุกคนได้เสพกันอีกมากมายครับ
อ่า
โอเค
งั้นฝากบอกโค้ชว่าพรุ่งนี้บอกด้วยนะว่าของที่ได้เป็นอะไร
อะไรเออให้โพสต์มาให้ให้โพสต์มาเฉลย
ไปบอกเขาเองครับ
อ่า
จะบอก
ไง
สัมภาษณ์คู่กันได้ไหมพรุ่ง
พรุ่งนี้นะ
เออ
นี้
ไม่ไม่สัมภาษณ์คู่กัน
เอา
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจิ้นเกิน
เล่นดื้อเหรอ จะเล่นดื้อๆเหรอ
เล่นดื้อ
เออเออเอออ่ะ
เออ
จะมามุกนี้เลยเหรอ
อ่ะไปเถอะไปเถอะ
เอามามา
อ่ะมา
เออ
เออมองไม่ทั่วส่งลงฟองแล้วมันเหรอที่ลงพื้นข้างเออที่มันเป็นดีอะไม่ไม่ทันดูในกุลาแล้วกูกลับไปงานนี้เรากลับกูไม่ไปเลยหนึ่งสองขำเลยวะ หนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
อาสีทองต่อหนึ่งสอง
อ่ะพี่เต้นขอหน่อย
เออไปเลยหนึ่งสอง
เฮ้ยตรงนี้เนาะ
อ่า
อ่า
อ่ะเจมีไนน์พี่ต่อลูกหนึ่งสองสามอ่ะดีดี
อ่าเออ mini heart หน่อย mini heart หน่อย mini heart กล้องนี้หน่อย เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกมา